รู้กันหรือเปล่าครับว่ามุสิกะพาหนะพระพิฆเนศไม่ได้เป็นหนูนะ สวัสดีครับผมอาจารย์เป้พิเชษฐ์สำนักปู่ฤาษีร้อยแปดครับวันนี้ ได้รับพัสดุจากทางลูกศิษย์นะได้ส่งมุสิกะเนี่ยหนูแบบนี้นะฮะมาให้ปลุกเสกนะเพื่อนำไปถวายองค์พระพิฆเนศ ผมก็เลยหยิบยกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันว่า มุสิกะเนี่ยที่จริงไม่ได้เป็นหนูนะเป็นปีศาจช้างนั่นเอง ปีศาจช้างเนี่ย ตัวนี้เนี่ยชื่อว่ากาจามุกะครับผม กาจามุกะเนี่ยมีฤทธิ์มากเลย เพราะว่าได้รับพรจากพระศิวะนะฮะ พรที่ได้จากพระศิวะก็คือการที่ไม่ถูกเทพไม่ถูกมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานฆ่าตายนั่นเอง จึงทำให้มีฤทธิ์มากนะ ก็หลังจากที่ได้รับพรจากพระศิวะนะฮะก็เลยเขาเรียกว่าหลงตัวเองว่าเป็นผู้ที่ ไม่มีทางถูกฆ่าตายนะฮะ ก็เลยออกอาละวาดกับมวลมนุษย์โลกนะฮะสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว จนเรื่องเนี่ยร้อนขึ้นไปถึงบนสวรรค์ ทีนี้ก็ พระพิฆเนศนะฮะก็ได้รับคำสั่งนั่นเองให้ลงมาปราบกาจามุกะนะฮะเหตุผลที่ให้พระพิฆเนศลงมาปราบก็เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือพรพระศิวะก็คือพระพิฆเนศเนี่ยมีครึ่งเป็นสัตว์ครึ่งหนึ่งเป็นเทพนะฮะก็เลยไม่ได้อยู่ในข้อจำกัดของพรพระศิวะนั่นเอง จึงได้ให้ลงมาปราบ จากนั้นพระพิฆเนศก็ได้ลงมาปราบกาจามุกะนะฮะจังหวะที่สู้กันอยู่เนี่ยพระพิฆเนศก็เลยหักงานะฮะหักงาเฟี้ยงเข้าใส่กาจามุกะกระแทกเข้ากับตัวของกาจามุกะเข้าไป นะก็เลยทำให้กาจามุกะเนี่ยรู้ว่าสู้ไม่ได้ ก็เลยจะหนี ก็เลยแปลงตัวนะฮะเป็นหนูนั่นเองเพื่อที่จะหนีองค์พระพิฆเนศพระพิฆเนศก็เลย เขาเรียกว่ากระโดดขึ้นขี่เพื่อจะปราบฤทธิ์ให้สิ้นซากนะฮะ เพราะก็ ปราบกันไปปราบกันมาทีนี้สู้กันไปสู้กันมานะฮะ ก็เลยกาจามุกะเนี่ยรู้ตัวอย่างเงี้ยว่าสู้ไม่ได้นะก็เลยขอยอมแพ้นะฮะแล้วก็ได้ถวายตัวเป็นพาหนะของพระพิฆเนศอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะฮะก็คือเป็นหนู ก็เหตุผลที่ <coughs> มาเป็นหนูก็เพราะว่าสู้กับพระพิฆเนศแพ้นั่นเองก็เลย ถวายตัวเป็นข้ารับใช้ของพระพิฆเนศนะฮะ อ่าเรื่องของจากกาจามุกะหรือมุสิกะนะฮะก็จบลงในเพียงเท่านี้ อ่าก็ในคลิปหน้านะฮะผมจะมาเล่าต่อให้ฟังกันครับว่า อ่าการขอพรพระพิฆเนศนะต้องขอพรอย่างไงนะถึงจะได้สำลิดผล อ่ายังไงก็ฝากติดตามผมกันด้วยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ